อัดไปนำ ด่าผัวไปนำ ข้อยซังแฮง เว้าหยังก็บ่เข้าหู บ่ถีบ บ่ขาดบ่ได้เลย เอาจักหน่วยเอาพริกน่ะ
สอง
สองหน่วยมันสิกินได้ติ เส้นบักหุ่งบักหลายหนึ่ง เอาเผ็ดแหน่จักหน่อยตัว เจ็ดหน่วยแปดหน่วยก็ใส่ไปเลย ใส่ผงนัว
พอ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บ
เอาอีก มันจะกินได้ไหมล่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อเขา
หอยจะร่วงก่อน
มันมีไอ้เหี้ยอยู่ติ
โอ้ย ดกยังขนหน้าแข้งละ จะเอากี่เส้นนะ มีน้อยพัดทักมันเปียพันรอบคอได้เลย
ขี้หมู อุ๊ย มันจะสะเทือนลงไปข้างล่างไหมอะ นี่แม่อุตส่าห์หาอะไรมาลอง
น้ำตาลเยอะขนาดนี้จะเป็นเบาหวานไหมล่ะ
ไม่เป็นหรอก มันมาเป็นอะไรล่ะ แต่แม่ว่ามันจะไม่เผ็ดนะ ต้องใส่พริกอีก แซ่บแน่นอน ใส่มะเขือเทศ ค่อยๆ หั่นแล้วได้ถืกมือเจ้าของ ใส่จักหน่วยมะเขือเทศ
สอง
สองหน่วย
เน่าเหรอ
บ่ได้เน่า
ช้ำเหรอ
มันสุกโพด บ่มักมะเขือเทศ เป็นคนบ่กินมะเขือเทศอยู่แล้วเนาะ
แล้วใส่ทำไม
เอา เธอน่ะได้กิน ใส่เพราะมีสีสันรสชาตินัวๆ น้ำปลาแดก ใส่หลายบ่น้ำปลาแดก ใส่จักทัพพีหนึ่งก็พอ
ไหนไม่ใส่หอยเหรอ
หอยใส่ทีหลัง พอบ่ น้ำปลาแดกเจ้านี่แซ่บ หาบักนาวก่อน บักนาวก็หน่วยใหญ่ใหญ่ ใส่เปียงเดียวก็พอเด้อ อย่าใส่หลายเด้อบักนาว
ไม่ใส่เยอะ
โอ้ย เบิ่งเปียงเดียวแน่พุ้นน่ะ เปียงเดียวก็เกินเหตุแล้ว พอ ใส่อยู่บ่เปียก
ไม่ต้องใส่ดิ
ใส่บ่
เอาแค่น้ำมะนาวพอ
เอาแค่น้ำ ไม่ต้องใส่ดอกเปียก มันขม แล้วก็ นวดให้เข้ากัน เส้นบักหุ่งปาดเข้าไป ว่ายกถาดเลยเนี่ย คือจั่งลืมใส่หยังสักอย่าง
หอย
ได้กลิ่นบ่ ได้กลิ่นบ่ เจิมครกใหม่ เฮาก็ซื้อครกมามื้อแรก เจิมเลยตำบักหุ่ง
เออ จะ
ได้กลิ่นบ่ ถือกลิ่นบ่ ถือกลิ่นยั่วๆ เขาถามตัวว่าได้กลิ่นไหม ทำไมตัวไม่ตอบ
ได้กลิ่นอยู่ น้ำลายแตกอะเนี่ย
เป็นตาแซ่บแฮง หิวข้าว <laughs> เช้าก็กินข้าว เอาซิม ซิม ซิมบ่ บ่ซิมบ่ ใส่เลยบ่
ใส่เลย
ใส่เบิดบ่ ใส่เบิดเลยติ มันใส่เบิดบ่นัวดอก เทข้างๆ ซะ
โอ้ย ก็ตำใส่ไปโลด
บ่ มันสิเป็นแนวอื่น มันสิบ่แซ่บ
ทำไมจะไม่อร่อย ก็ใส่แต่หอยไง แค่เนี้ย สีสันไม่มีเลยเนาะ
อีหยังสีสันบ่มี ใส่แต่หอยแม่นบ่ บ่ใส่น้ำมันเนาะ
ใส่แต่หอยพอ
ระบบนี้บ่แกะด้วยอย่าง บอกไว้ก่อน ปาดอย่างเดียว เทน้ำหอยออก
กะไม่เก็บกินมันต่อไปเลยเหรอ ถุงหนึ่งนี่ใช้หมดเลย
เอาคือว่ากินเบิดซะนะบักอันนี้ หยับมาทางพี้ หยับมาทางพี้ เท เสียงขูดครก ซิกเนเจอร์ ซิกเนเจอร์
ใส่ทำไมนะ เสียรสชาติหมด ขมก็ขม
กดหยุดเลยคลิปอะ พอ พอแล้ว กดหยุด ไปใส่หัวท้าย